ครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกันวันที่ 11 นะครับ 11 นี้มีนาคมวันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่ 11 นะครับ มาคุยกันถึงเรื่อง การฝังเข็มแล้วก็ทายานะครับ เพราะมีบางคนผมเคยไป มีบางคนเนาะไปบอกว่าเนาะ อันนี้ผมก็พูดถึงในนามที่ผมก็เป็นคนรักษาต้นทุเรียนเหมือนกันนะครับ เป็นคนใช้ยาทาเหมือนกันนะครับ ใช้ยาทาต้นทุเรียนเนาะแล้วมันหายนะครับ มันไม่เน่ามันไม่ได้อะไรนะครับ ผมก็เป็นคน รักษาทุเรียนเหมือนกัน แล้วก็มีการฝังเข็มด้วยครับผมก็ฝังเข็มด้วย แล้วก็ ทาด้วยเนาะทายาด้วย นี่ครับ อันนี้ผมทามาตั้งปีที่แล้วนะครับนี่ครับ แผลนี้ครับแล้วก็มีการฝังเข็มปีนี้นะครับนี่ครับ เพราะปีนี้เนาะปีนี้เป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าเขาเรียกโรคฝนมันชุกนะครับ ฝนมันชุกแล้วก็โรคไฟท็อป โรคโคนเน่าเนาะฟิวซาเรียมเนาะเข้าตามปลายกิ่งอะไรพวกนี้ครับแห้งตามเน่าตามกิ่งอะไรพวกนี้ครับ พวกฟิวซาเรียมพวกไฟท็อปพวก รากเน่าโคนเน่าครับเยอะครับปีนี้ก็เลยผมก็เลยต้องฝังเข็มธรรมดาทุกปีผมก็ไม่ได้ฝังนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเอาฝัง2ครั้งนะครับ ก็คือ2หนเนาะตั้งแต่ผมมาทำปีตั้งแต่ปี57 56 57นะครับ ตั้งแต่ปี57มาทำทุเรียนศรีสะเกษนะครับ56 57นะครับ ผมก็ได้มาฝังรักษาครั้งแรกนะครับเพราะผมมาฟื้นฟูเนาะครั้งแรกเป็นโรคเยอะนะครับสวนนี่นะครับสวนของผมนี่เป็นโรคเยอะ สวนของพ่อตาเนาะมันเป็นเขาเป็นโรคเยอะนะครับ มีตอนที่ผมมาทำนี่มันจะมีแต่ต้นนะครับ มันจะไม่มีกิ่ง มันจะไม่มีกิ่งไม่มีอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ไอ้ที่ขาวๆเนี่ยผมก็มีการฝังเข็มแล้วก็ทายานะครับ เพราะปีนี้หนักนะครับ ปีนี้โรคหนัก ผมก็เลยทายาแต่ก็เซานะครับ แตกใบอ่อนอะไรปกตินะครับ มีดงมีดอกปกติแล้วนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็ทายาเพิ่งทาปีนี้ครับ แล้วก็มีการฝังเข็มนะครับตอนนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ผมได้ใช้ยาทานะครับนี่ครับ ใช้ยาทานะใช้ยาที่ผมได้อันนี้ครับ คือผมใช้ยาทาครับมันแห้งนะครับเนี่ย ผมจะขูดอย่างเดียวครับ อันนี้ผมจะขูดอย่างเดียวผมไม่ได้เชาะนะครับ ผมจะขูดนะครับในรอยขูดนะครับนะครับ เนี่ยรอยขูดรอบนี้เลยครับ ขูดมาถึงนี่เลยนะครับ ขูดมาถึงข้างล่างเลยนะครับนี่ ครับ แล้วก็ขูดรอบมาถึงตรงนี้ครับนี่ครับ ขูดขึ้นมานี่นะครับ นี่แล้วผมก็ได้ สับนะครับ มันจะมีรอยสับนะครับ นี่ครับสับ แล้วก็ทายานะครับ แล้วก็ทิ้งนะครับ พอทายาพอสับเสร็จทายาปุ๊บ แล้วผมก็ทิ้งเลยนะครับ อันนี้ผมทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แต่ที่นี่อันนี้ผมมาฝังเข็มทีหลัง มาฝังเข็มปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผมเพิ่งฝังเข็มแต่มันแห้งหมดแล้วครับแห้งครับ แห้งหมดเลย ยาฝังเข็มบางตัวนะครับ ปีนี้ผมไปได้เห็นหลายสวนเลยนะครับ หลายสวน หลายแปลงเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ยาของอะไรนะครับ ของอะไรเนาะ เขาฝังเข็มปรากฏว่าเนาะผมก็ไปรักษาเนาะผมก็ไปแนะนำเขาไปรัก ผมก็ถือว่าผมมีความรู้ประมาณนึงนะครับ เรื่องรักษาต้นนะครับ ผมก็ได้เข้าไปรักษาตามสวนเนาะตามสวนของ ชาวสวนบ้านเรานะครับศรีสะเกษบ้านเราเนี่ยครับ อำเภอกันทรลักษ์นะครับ ผมก็ได้ไปหลายสวนปีนี้เข้าหลายสวนมากนะครับ ไปรักษาไปแนะนำเรื่องการฝังเข็มบ้างเนาะแล้วก็ทายาดักเชื้ออะไรพวกนี้นะครับ ใช้ยาลาตัวเทเลคอเหมือนที่ผมเคยทำคลิปบอกนะครับ ใช้เทเลคอลาดโคน อะไรพวกนี้ครับ ยาถูกๆนะครับ ยาพื้นๆเนาะยาธรรมดายาเราที่เราเคยใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นอะไรนะครับ พวกตัวเทเลคอพวกนี้นะครับ คือเราใช้แบบเนี้ยมันก็หายนะครับ แล้วก็ทายานะครับ เราก็ทายาเรามียาตัวไหนที่ว่าดีๆเราก็เอามาทากันเนาะมันก็แห้งเร็วหายเร็วนะครับ เนี่ยผมก็มีการฝังครับแต่ที่ผมฝังนี่ผมไม่ได้ฝังยา ผมจะฝังตัวกรดฟอสฟอรัสแอซิดนะครับ ผมจะฝังแค่ตัวนี้นะครับ อัตราที่ผมฝังนะครับ เนี่ย แต่อันนี้มันฝังเพื่อคุมนะครับเพราะผมกลัวมันเป็นแผลเก่าอะเนาะ มันเป็นแผลเก่านะครับ ผมก็กลัวมันจะปะทุขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็เลยฝังดักเฉยๆนะครับนี่ ฝังตรงนี้นะครับ แล้วก็มาฝังข้างบนนี่ครับ แต่อันนี้แต่แผลนี่ปกตินะครับ แผลมันแห้งปกติครับ มันจะไม่มีลามนะครับ มันแห้งหมดแล้วครับ แต่ผมฝังเผื่อเฉยๆครับ เพราะตัวเราฝังตอนนั้นฝังตอนช่วง ยังไม่ออกดอกเนาะยังไม่มีดอกเนาะยังไม่มีดอกยังทำใบสองหรืออะไรเนี่ยครับ มันก็จะเป็นพวกนี้เป็นยารักษาเนาะแล้วก็เป็นยาบำรุงต้นไปในตัวนะครับ ผมก็เลย บำรุงต้นบำรุงดอกอะไรพวกนี้ครับ เราก็เลยฝัง ผมก็ฝังได้ครับ เราพวกนี้เราฝังได้ครับ เราฝัง มันไม่มีผลครับมันมีแต่ดีครับตัวกรดฟอสฟอรัสแอซิดอะไรพวกนี้ครับ ตัวถูกๆครับ เราถูกๆเนาะผมก็ผสมอยู่แค่10 ซีซีเนาะ10 10ต่อ10เนาะ10 10ต่อ10นะครับ 1ต่อ1นะครับผมยา10น้ำกัน10นะผมก็ฝังอยู่แค่นี้ครับเนี่ยฝังเพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อสร้างภูมิเนาะสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ เพราะถ้าฝังรักษาอาจจะฝังทีหน่อยนะครับ ถ้าฝังรักษาผมจะฝังเป็นคืบนะครับ คืบหนึ่งเข็มหนึ่งคืบหนึ่งเข็มหนึ่งครับ ถ้าฝังรักษานะครับ ถ้าเราเป็นแผลนะครับถ้าสมมุติว่าตรงนี้เน่านะครับ เราต้องฝังรอบแผลนะครับ ฝังรอบแผลเลยเนาะขึ้นมารอบแผลเลย เนี่ยก็คือห่างแผลสักคืบหนึ่งครับห่างแผลสักคืบนึงแล้วก็ฝังรอบเลยครับนี่ ฝังตรงนี้ฝังคืบละจุดครับคืบละจุดนะครับเพื่อสกัดเชื้อนะครับรอบแผลเลย อันนั้นคือฝังรักษานะครับแต่ถ้าฝังสร้างภูมิเนาะ ที่เขาฝังกันนะครับอันนี้ผมพูดที่เขาฝังกันนะครับเขาก็จะเล็งครับเขาจะเล็งแบบนี้นะครับเนี่ย งามไหนที่ว่า เราฝังไปเราคิดว่าไม่กงก็ง่ามนะครับ ไม่กงก็ง่ามบนนะครับคือพยายามให้จุดที่เราฝังไปเนี่ยแนวที่เราฝังไปขึ้นสูงที่สุดนะครับยามจะวิ่งไปขึ้นสูงที่สุดเลย นะครับ พยายามฝังแล้วก็ฝังสัก3 เข็มถ้าต้นขนาดนี้ก็ฝังสัก 3-4 เข็มก็ได้ครับรอบต้น นะครับ ฝังสัก 3-4 เข็มก็คืบละเข็มก็ได้ครับ ฝังได้ครับฝังสร้างภูมิครับคือเพื่อป้องกันโรคพวกนี้ครับ แล้วก็ฝังได้แล้วก็บำรุงต้นด้วยเนาะ แล้วก็ฝังได้แต่ถ้าฝังรักษาก็ฝังคืบแบบสมมติเป็นแผลอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วก็ฝังรอบเลยครับคืบละแผลคืบละเข็มละเข็มละเข็มนะครับแต่ตัวที่ผมใช้ผมจะใช้กรดฟอสฟอรัสแอซิดนะครับ แล้วก็ทายานะครับเนี่ยปรากฏหายนะครับเนี่ยไม่มีเน่านะครับเนี่ย แห้งหมดแล้วครับ ทาแล้วก็ทิ้งเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมัน ถ้าเราดักเชื้อเป็นนะครับถ้าเราดักเชื้อเป็นเราฝังดักเชื้อเป็นนี่หายหมดนะครับไม่มีลาม ไม่มีลามไม่มีเน่านะครับ แต่ยาบางตัวนะครับเนี่ย ยาบางตัวปีนี้ผมเข้าไปเนาะมันมี พูดถึงยาบางตัวก่อนเนาะ ผมเข้าไปรักษาเนาะไปรักษาไปขูดไปทาไปแนะนำเขาครับ ไปแนะนำวิธีการทายาเนาะ วิธีการทายาและขูดแผลทำแผลเนาะผมก็เข้าไปแนะนำ พอผมอาจจะมีความรู้บ้างผมก็เลยไปแนะนำเขาครับ นี่ครับผมก็ ปรากฏว่าเนาะไปเจอที่เขาฝังเข็มไม่รู้เขาเอายาอะไรมาฝังมันเน่าเป็นมันเน่าเข้าตามท่อเลยครับ มันเน่าเข้าตามท่อเลยครับ อันตรายนะครับยาแรงๆพวกนี้ยาเราอย่าเอามาฝังนะครับ ไอ้พวกที่ฝังแล้วมันเน่าเลยนะมันคือเรียกแผลมันไหม้เลยเนาะท่อน้ำเลี้ยงมันไหม้เลยพวกนี้อันตรายนะครับผมเห็นหลายแปลงครับที่ใช้กันแต่ไม่รู้เขาใช้ของยี่ห้ออะไรครับ ผมก็ไม่รู้เขาเนาะ อันนั้นผมก็ไม่รู้แต่อันผมก็เลยไม่แนะนำอันที่ปลอดภัยเนาะก็คือกรดฟอสฟอรัสแอซิดนะครับที่ผมใช้นะครับแต่ตัวอื่นเขาอาจจะมีตัวอื่นที่ปลอดภัยฝาเนาะ อันนั้นผมก็ไม่รู้นะแต่ผมใช้ตัวนี้นะผมใช้ตัวนี้มา ผมก็ เนาะผมก็ทำมานานแล้วครับไอตัวไอฝังเข็มเนี่ยผมก็รู้จักรู้เคยทำเคยอะไรมานะครับ แต่ผมก็ใช้แต่ตัวนี้นะครับมันก็ค่อนข้างจะ ไม่มีผลเนาะ ไม่มีผลเสียนะครับมีแต่ผลดีนะครับมันไม่มีนะครับ มันไม่มีไหม้ไม่มีอะไรครับมันจะแห้งจะทำให้แผลแห้งดี แต่ฝังแค่10 1 ต่อ 1ก็พอแล้วครับ1 ต่อ 1นะครับ บางคนเขาก็ฝัง8เนาะ ฝัง8เนาะเหมือน ฝังยา10น้ำกัน8อะไรเงี้ยครับบางคนก็ฝัง มากกว่านั้นหน่อย13 12 13 12 13 ซีซีเนาะแล้วก็บวกน้ำกัน ให้มันได้ครบ20นะครับให้มันได้ครบ20ซีซีต่อ1เข็มนะครับ แล้วเราก็ฝังได้เลยนะครับไม่มีตายครับไม่มีว่าแผลจะเน่าจะเปื่อยนะครับ ไม่มีว่าจะร้อนจะแรงอะไรพวกนี้ครับ คือเราฝังนี่เราฝังเพื่อสร้างภูมินะครับฝังเพื่อความสูงเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหลายๆต้นครับที่ผมฝังแล้วก็ทายาเนาะฝังแล้วก็รวมมีทายาหายมันหายไปครับมันไม่มีเน่ามันไม่มีแบบว่า เขาเรียกว่าเปลือกเน่าเปลือกอะไรพวกนี้ไม่มีครับมีแต่หายแห้งหายครับนี่ครับ อันนี้นี่รอยทาเก่าครับทาตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่ครับ ทาตั้งแต่ปีที่แล้วแห้งหมดครับ แห้งหมดครับแห้งแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ขาวเลยครับแห้งหมดแล้วครับ เปลือกร่อนนะที่ผมทาไว้นะครับ เปลือกร่อนหมดเลย แห้งหมดครับที่ผมซับที่ผมทาไว้ครับ ถ้าเป็นแผลครับเราไม่ต้องงัดออกมานะครับเราแค่ซับไปเฉยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงแผลเนี่ย เดี๋ยวเขาจะยุบไปเองครับแผลตั้งที่เขาเน่าอะเนาะที่เขาเน่าอยู่แล้วเนาะเขาจะยุบไปเอง นะครับเนี่ยแห้งหมดแล้วหายหมดแล้ว เขาจะยุบไปเองเขาเลยเดี๋ยวเขาก็จะเป็นแผลแบบนี้ครับเขาก็จะแห้งแบบนี้เองครับเราไม่ต้องยกแผลเขาออกเนาะแต่สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนตอนที่ผมทำเนาะตอนผมทำแรกๆเนาะผมจะยกแผลออกมาเลย ผมจะเอามีดกรีดเลยครับกรีดรอแผลเลย ผมจะเอามีดกรีดรอแผลอันนั้นก็ได้นะครับแต่สมัยก่อนก็ทำกันเนาะ สมัยก่อนยาอะไรพวกนี้มันยังไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็จะเอามีดกรีดเลยครับกรีดรอแผลเลยแล้วก็ยกแผลออกมาให้เห็นเปลือกให้ถึงตรงนี้เลยครับ แล้วเราก็ไหลเชื่อเนาะแล้วเราพอเรายกแผลออกมาปุ๊บเราจะเห็นเส้นข้างในครับที่ว่า มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะเส้นเชื้อไฟท็อปนะครับมันจะเป็นวิ่งแนวตรงเนาะ มันจะเป็นวิ่งขึ้นวิ่งลง นะครับแล้วเราก็อาจจะดักเชื้อครับแล้วก็ขูดเผื่อดักเชื้อ ทาแล้วมันก็หายครับแต่ว่า แผลมันจะใหญ่ครับเวลามันจะเป็นแบบนี้ครับมันก็จะกลายเป็นแห้งเนาะแล้วพอปล่อยนานๆไปไอ้ตัวนี้มันจะผุครับเนี่ย ตัวแก่นในเนี่ยมันจะผุ นะครับมันจะผุ นะครับพอปล่อยหลายๆปีไปนะมันจะผุนะครับเวลาโดนลมโดนอะไรมันจะอันตรายนะครับ ผมก็เลยตอนนี้ผมก็เลย พอหลังๆมาผมก็ขูดอย่างเดียวนะครับขูดแล้วก็ทาแต่ว่าพอมันเป็นแผลใหญ่ๆแบบเนี้ยมันเน่าอย่างเงี้ยมันก็จะแห้งแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้เนาะแต่มันจะไม่เสียเนาะไอ้ที่ว่ามันเป็นนิดๆหน่อยๆมันก็จะหาย มันก็จะกลายเป็นแห้งไปแบบนี้ครับเนี่ย อันนี้ถ้าเกิดผมกรีดนะครับแผลอันนี้ถ้าผมกรีดผมก็กรีดยาวมานี่เลยครับนี่ผมก็กรีดยาวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเสียแผลเยอะนะครับ แต่ถ้าเราขูดแล้วทาเลยแล้วก็ซับแบบที่ผมว่านะครับ อันไหนที่มันเป็นแรงมันก็จะแห้งแบบนี้ครับเนี่ยมันก็จะยุบไปแบบนี้เลย มันก็จะยุบไปแบบนี้ไอ้ตรงเปลือกที่ว่ามันนี่เป็นไงมันก็ไอ้ที่มันเป็นนิดๆหน่อยๆมันก็จะแห้งไปเนาะเดี๋ยวแผลมันก็รัด นะครับมันก็จะค่อนข้างดี แต่อันนี้ผมไม่ได้ทาผมไม่ได้ฝังเข็มนะครับนี่ชุดนี้ผมไม่ได้ฝังเข็ม นี่ครับชุดนี้ผมจะไม่ฝังเข็มถ้าไม่เป็นแผลแบบมันไม่ มันไม่ได้น่ากลัวเนาะมันเป็นแบบมันพอรักษาได้เราก็ไม่ต้องไปฝังเข็มมันครับ เราก็ไม่ต้องไปฝังไม่ต้องไปอะไรมันนะครับ แต่ถ้ามันไม่ไหวเราก็ถ้ามันไม่ไหวเราก็เอาครับเราฝังได้ครับฝังได้หมดครับถ้าเราอยากฝังมันเป็นที่เรานะครับเราฝังเราก็เปลืองเงินเนาะเปลืองเงินไปซื้อยามาฝัง ถ้าเราคิดว่าแผลแค่นี้เราขูดแล้วเราก็ทายาอย่างเดียวมันก็หายนะครับ เราขูดแล้วทายาอย่างเดียวมันก็หายแล้วเราก็ไม่ต้องไปฝังมัน นะครับแต่ถ้ามันไม่ไหวเราก็ต้องอาจจะฝังเข็มด้วยเนาะฝังเข็มร่วมด้วยมันก็เหมือนกับเรารักษาภายในเนาะ เราฉีดเข้ายาเข้าเส้นเลือดเนาะเพื่อแก้ปวดเงี้ยเนาะเราปวดตาม อะไรพวกเนี้ยเราก็ฉีดยารักษาภายในเนาะแล้วเราก็อาจจะทายา เราถ้าเรามีแผลนะครับเราก็ทายารวมด้วยนะครับแผลมันจะแห้งเร็วนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเน่านะครับมันจะแห้งเร็ว มันจะทำให้แผลเราแห้งเร็วไม่ใช่ว่าเราจะฉีดยาอย่างเดียวแล้วเราไม่ทายานะครับมันแห้งช้าครับมันหาย มันอาจจะหายแต่มันหายช้าครับเพราะผมเคยทำคลิปมาตั้งแต่ตอนนู้นนานเนาะอยู่ในคลิปผมนะเนาะ ยังอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเคยถ่ายรูปอะไรไว้นะเนาะว่าการฝังเข็มกับการทายาอันไหนหายเร็วกว่ากันนะครับปรากฏว่า ทายาหายเร็วกว่าครับทายามันแห้งเร็วกว่าครับแต่ฝังเข็มมันก็หายครับมันหายแต่มันหายช้าแค่นั้นเองครับ นะครับอันนี้ความรู้สึกผมนะครับผมไม่ได้ไปว่าไปอะไรใครนะครับไปนี่ใครนะครับ คือผมทำมาแบบนี้เนาะผมก็เลยมาบอกให้ฟังนะครับผมก็จะ ครับผมก็เลยมาบอกให้ฟังนะครับ แต่ผมจะไปดูแผลที่ ผมทำปีนี้นะครับที่ผมมันมีผมก็ทาไปครับ ที่ว่ามันเกิดนี่ครับเนี่ยอย่างนี้ครับเนี่ย อย่างนี้ผมก็ทานะครับขูดแล้วก็ทาเอาเนาะ ขูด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 แล้วก็ทา นะครับ เดี๋ยวมันก็หายครับทาแล้วก็ทิ้งไว้เลยครับ ถ้ามันเป็นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทาแล้วก็ทิ้งไปเลยครับ ทาแล้วก็เชาะเอามีดสับเบาๆครับสับให้มันซึมสับเผื่อล่างเผื่อบนครับแล้วก็ มันก็จะหายแห้งไปครับ อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับเห็นไหมมันเป็นนิดๆหน่อยๆครับแล้วผมก็ขูดแล้วก็ทาเนาะ เชื่อครับผมถึงทำคลิปบอกนะครับว่า เวลาเราหาเชื้อเนาะเราต้องไปหาตอนกลางคืนครับตอนใกล้สว่างเนาะเราจะเห็นมัน จะมีน้ำซึมน้ำเยิ้มเนาะ มันจะมีน้ำซึมน้ำเยิ้มแล้วเราจะรักษาได้ทันนะครับและยาเนาะเราจะใช้ยาน้อยเนี่ยแบบนี้ครับมันเป็นน้อยนะครับเราก็แค่ขูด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 แล้วก็เชาะเอามีดซับหน่อยๆแล้วก็ทาหน่อยเดียวครับนี่ก็ไม่เปลืองยาด้วยเนาะ ไม่เปลืองยาด้วยแล้วมันก็หายแห้งแบบนี้ครับแห้งหมดครับข้างบนเนี่ย มันไม่ได้เน่านะครับแห้งครับแห้งหมดแห้งจริงเลยครับนี่แห้งหายเลยครับ แห้งแตกเปลือกร่อนดีครับหายเลยครับนี่ครับ แห้งหมดครับเนี่ย แห้งหมดเลย เพราะปีนี้เนาะเป็นโรคเยอะเนาะเป็นโรคผมยอมแล้วปีนี้เป็นโรคเยอะเยอะถึงเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมให้พามาดูต้นนี้นะครับนี่ ต้นนี้ก็เป็นนี่แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนตอนนี้ผมรักษาใหม่ๆเนี่ยผมยกเปลือกออกนี่ ไม่หายนะครับ ยกเปลือกออกก็หายนี่ครับนี่ ตัวนี้นะครับเนี่ยผมยกเปลือกออกเลยนะ ยกแผลออกเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นตั้งแต่ปี57 57 58เนาะนี่ผมยกออกตั้งแต่ปี57 58แผลนี้นะครับนี่ ยาวไปเลย ผมกรีดนะครับเอาใช้มีดกรีดแล้วก็ยกออกเลยนะครับ แล้วก็ขูดขูดแล้วก็ทายานะครับก็หายหมดครับเนี่ย แห้งหายหมดแล้วครับเนี่ย แห้งเกลี้ยงครับเนี่ยอันนี้ทาเก่านะครับแห้งครับรอยยาเก่าครับขาวๆเนี่ย หายหมดครับ เนี่ยแห้งหายหมดครับ แต่อันนี้มาเป็นมาปีนี้มาเป็นซ้ำอีกเนาะมาปีนี้มาเป็นอีก นี่ครับมาเป็นอีกรอบเมื่อแต่ตอนนี้กำลังใบสวยแล้วครับ ใบแตกใบอ่อนสวยแล้วครับนี่ ดูครับ เป็นทั้ง ตัวนี้ผมฝังไป เกือบ30เข็มนะครับนี่กิ่งนี้ครับเนี่ย ฝังไปแล้วก็รวมทายาไปด้วยนะครับ ฝังแล้วก็เนี่ยกิ่งเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับ ฝังรอบแผลเลยประมาณเกือบ30แผล30เข็มนะครับ เกือบ30เข็มนะครับ แต่ตอนนี้ดอกกำลังโรยเนาะกำลังโรยนะครับนี่ยอดแตกปกติครับนี่ แตกจนแตกยอดออกมาปกติแล้วครับนี่ นะครับแตกยอดมาปกติสวยแล้วครับ ตอนผมทำแผลตอนนั้นเนาะมันยังใบยอดพวกนี้ยังไม่แตกนะครับ แต่พอทำแผลเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันก็ค่อยๆหายนะครับ ค่อยๆมาดีขึ้นนะครับ แล้วก็แตกยอดออกมาปกติใบเบยดำปกติครับ ใบเบยก็ดำปกติครับ นี่ครับเนี่ยแต่ก่อนผมทำมาตั้งแต่ปี57นะครับนี่ครับ7 58นะผมขูดยกแผลออกครับหาย แต่ก่อนนั้นทำครับ แต่เดี๋ยวนี้ยาดีครับเราขูดขูดแล้วก็ทาอย่างเดียวครับเนี่ย ขูดแล้วไม่ต้องไปยกแผลออกครับ บางที เขาเรียกว่าบางทีแผลมันเป็นนิดๆหน่อยๆเนาะเราไปยกไปกรีดออกมันเสียดายนะครับเสียดายมันกลายเป็นแผลใหญ่แล้วเวลาลมพายุมาอะไรมาพวกนี้มันจะ โค่นง่ายนะครับ มันจะผุครับเนี่ยดูครับผมกรีดออกครับเนี่ย นะครับเนี่ยผมกรีดเป็นเส้นเลยครับเนี่ย เห็นแล้วเนี่ยผมกรีดเป็นเส้นเลยครับแห้งหายหมดแล้วครับเนี่ย หายไปแล้วครับ ผมเลี้ยงแขนงนะครับเลี้ยงแขนงมันต้นมันตายนะต้นตอกลางมันนะครับ เขาเรียกว่าด้วงมันฟันเนาะอันนี้เนาะอันนี้จะเป็นด้วงฟันนะครับนี่อันนี้ไม่ได้เป็นโรคนะครับด้วงฟันรอบเลย นะด้วงฟันรอบมันเหลือนิดนึงเนาะมันเหลือนิดเดียวเอง มันเหลือนิดเดียวเองครับก็เลยต้องเสียดายนะครับเสียดายด้วงฟันเนี่ยรอย เนี่ยนะฟันรอบเลยครับเนี่ย ฟันรอบเลยครับ นี่ เห็นไหมครับเนี่ยฟันรอบต้นเลย เนี่ยมีเจาะรูด้วยครับเนี่ย เนี่ยนะฟันรอบเลยครับแล้วก็จะเหลือกิ่งอยู่หน่อยนึงครับเนี่ยเหลือเส้นเขาเรียกเหลือสะพานมันไม่มีสะพาน เขาเรียกเนี่ยมันเหลือหน่อยนึงครับเหลือหน่อยนึงเนาะแล้วก็เลยมันแตกแขนงมาผมก็เลยเลี่ยงแขนง เนาะเนี่ยฝั่งนู้นผมก็เลี่ยงแขนงแล้วผมก็ดึงกัน เนี่ยผมก็จะเลี่ยงแขนงแบบนี้ครับเนี่ยเลี่ยงแขนงแบบสองกิ่งแล้วเดี๋ยวพอมันใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวก็จะผูกดึงกัน นะครับถ้ามันแตกแขนงมาแล้วก็เลี้ยงไว้เลยครับเพราะต้น เนาะต้นเก่าต้นแก่เนาะบางทีด้วงเจาะมั่งอะไรเจาะมั่งเรามองไม่เห็นเนาะ เนี่ยด้วงฟันรอบเลยครับเหลือหน่อยนึงครับเนี่ย ฟันรอบเหลือหน่อยเดียวครับเนี่ยฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ครับ เกลี้ยงเลยเหลือเนี่ยเหลือตรงกลางเนี่ยหน่อยนึงครับ เนี่ยครับมันก็เลยมีมันแตกแขนงมาผมก็เลยเลี้ยงแขนงเนาะหนูเลี้ยงแขนงก็เลยมี ก็เลยหนูไอ้เชือกดึงผูกดึงกันไว้นะครับฝั่งนี้ผมก็เริ่มเลี้ยงครับเลี้ยงมาได้สักพักแล้วครับเริ่มกิ่งเริ่ม โตแล้วครับเดี๋ยวก็จะมันลามมันใหญ่ขึ้นก็จะดึงกันครับแล้วก็เลี้ยง ทำเป็นไอ้นี่เลยครับ แล้วก็เอาไว้ลูกได้นะครับ นี่ครับเนี่ยอันเนี้ยแผลเก่านะครับเนี่ย แผลเก่าแต่หายแห้งหมดแล้วครับเนี่ย แผลเก่าทายาแห้งเนี่ยแห้งหมดครับ แห้งหมดครับ เดี๋ยวผมไปดูผ้าแผลนะ เพราะแต่ก่อนผมก็รักษาเนาะต้นแปลงนี้เป็นโรคเยอะนะสมัยก่อนตอนผมมาทำใหม่ๆเนาะเป็นโรคค่อนข้างเต็มแปลงเลยนะครับ ผมก็มาฝังเข็มเนาะมาฝังเข็มแล้วก็มาขูดทายาเนี่ยครับ อันนี้ทายาจนมันร่อนมาแล้วครับเนี่ยอันนี้มันแห้งมาแล้วนี่ ครับ ดูอันนี้นะครับนี่ ครับ ไฟท็อปครับมันจะวิ่งไปแนวตรงนะครับมันจะวิ่งแต่โคนขึ้นมาเลยครับนี่ครับ แต่แห้งแล้วครับหายหมดแล้วอันนี้หายหมดนี่ต้นใหญ่ดกทุกปีนะครับตัวนี้ไปดูฝั่งนี้นะครับ นี่ผมยกแผลออกอันนี้ครับอันนี้เป็นใหม่นะครับนี่อันนี้เป็นปีนี้นะครับฝนมันชุกเนาะมันก็เลยเป็นปีนี้หน่อยๆผมก็เลยซับ ขูดๆแล้วก็ซับทายานะครับหน่อยเดียวนะครับ แต่อันนี้ครับสมัยก่อนเนี่ยตอน5 ปี 57เนี่ยผมยกแผลออกเลย ผมยกแผลออกยาวไปถึงนู่นเลยครับนู่น ต้นสวยครับต้นปกติครับต้นปกติ ต้นสวยนะครับ ต้นสวยดกทุกปีเลยครับต้นนี้ครับผมแฝนดกทุกปีครับเกือบ200หน่วยครับต่อต้น นะครับเนี่ยผมยกออกแต่แห้งหมดแล้วแห้งหายหมดแล้วครับ ผมก็เลยอยากมาแนะนำเนาะแนะนำ ครับเลยอยากมาแนะนำนะเป็นลูกผมก็มีนะครับเนี่ย ลูกใหญ่แล้วลูกเกือบโลแล้วเนาะเกือบโลแล้วครับ ตอนนี้เกิดคอยตอนนี้ก็เหมือนกันครับเคยเป็นลูกก็เหมือนกันครับเนี่ย แห้งมันครับหายหมดแล้ว ตอนนั้นเป็นทุกต้นครับเป็นลูกทุกต้นครับ แห้งหายหมดแล้วครับทายานะครับเนี่ยรอยทายาเก่าเนาะหายไปแล้ว แห้งหมดนี่ครับนี่ ครับมีแกนเลยครับนี่ผมยกแผลออกเนาะแต่ก่อนมันยามัน ไม่ค่อยดีเหมือนสมัยนี้นะครับ ผมยกแผลออกแล้วก็ขูดทายาหายนะครับแห้งหมดครับพวกไฟท็อปสมัยก่อนเนาะ คนรุ่นนี้เขาจะรู้ครับ คนที่เขาเคยทำทุเรียนใหญ่เนาะเขาจะรู้ดีเนาะคนแถวนี้เนาะเขาจะรู้ดีว่าไฟท็อปแต่ก่อนโอ้โหมันก็เขาเรียกว่า แต่ก่อนเนาะเขายังไม่รู้จักรักษากันเนาะเขาก็ บ้านเราศรีสะเกษบ้านเราก็ปลูกกันเยอะนะครับ แต่เขาเรียกยังไม่ค่อยรู้จักการรักษานะครับด้วงกินตายมั่ง ไฟท็อปลูกเน่ารากเน่าโคนเน่าตายบ้างอะไรเงี้ยครับ เขายังไม่รู้จักรักษากันก็เลยตายกันเยอะครับรุ่นนี้ แต่ของผมมาเนาะผมมาอยู่ในปี58ครับผมเป็นเขยตั้งแต่ปี5 57 58 57เนาะ57 58ผมก็เลยมารักษาเนาะมันก็เลยทันนะครับสวนนี้ก็เลยทัน ก็เลยค่อนข้างจะอยู่เยอะนะครับ รุ่นนี้รุ่นอายุ 30 ปีนี่จะอยู่เยอะนะครับ แต่ก็ ลงหลายต้นนะครับ ก็ลงหลายต้นอยู่เนาะแต่ก่อนผมแฝนลูกเยอะนะครับ ผมจะสายแฝนลูกเยอะ นะครับ ผมจะเอาแฝนลูกเยอะทุกปีนะครับ มันก็เลยค่อนข้างจะ เนาะหนักหนาอยู่ แต่ก็ นี่ครับ แต่ก็ทำกันไปครับ แต่พอนี่ครับ แฝนลูกเยอะทุกปีต้นมันก็เลยอาจจะไอ้นี่บ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ